สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กับ Channel Rune Codex กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นรายการคุเล่นของกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีสินค้าพิเศษจาก Shopee มานำเสนอนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้มันคืออะไรแต่ดูนี่นะครับ ผมไม่เดาว่ามันคืออะไร 1 2 3 เฉลยเลยนะครับ มันคือ The Last of Us นะครับ Collector Edition ที่ตอนนี้ร้าน Classic Game Shop นะครับกำลังลดราคาอยู่จาก 7,690 บาท ถ้าคุณลูกค้าซื้อตอนนี้เหลือเพียง 3,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ว้าว
ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในเหยื่อนะครับ ที่โดนมา ทางร้านน่ารักมากครับห่อหุ้มมาอย่างดีนะครับ นี่ครับ มีการแปะไว้ด้วยว่า อย่าโยนนะคะ นี่น่ารักมากนะครับ โอเค ผมยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวผม แกะก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนแกะเสร็จนะครับ โอเคครับ ก็แกะเสร็จกันสักทีนะครับผม คือมันแน่นมากจนผมต้องไปเกณฑ์ สาวแรงงานพม่ามาช่วยนะ นี่ครับโอ้ย ผู้ชม ตากล้องลองเอามือมาสัมผัสดูครับ ลองสัมผัส texture ดูครับ
โอ้โฮ
โอ้ยรู้สึกยังไงครับ
อา ก็ดีครับ
มันโคตรพรีเมียมเลยอะ
เออ ใช่ ๆ มีความพรีเมียมนะ
มันพรีเมียมมากนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมให้ดูรอบกล่องก่อน นี่ครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ เป็นเอลี่นะครับ แล้วก็ เขียนว่า The Last of Us นะครับ Part 2 Collector Edition นะครับ ตรงนี้คือเรทนะครับ M ก็คือผู้ใหญ่อายุ 18 ปีขึ้นไป Naughty Dog นะครับ สุดยอดค่ายตรงนี้มีอะไรบ้างครับ Only Press อ๋อ Exclusive นะครับ นี่ครับด้านข้าง นะครับ แล้วก็เข้าด้านนี้
อย่าเพิ่งนะครับ แพนกลับไปนิดหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้ไม่เห็น โอเค
มีแต่โลโก้เกมนะครับ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ
ก็จะมีสิ่งที่บอกนะครับว่า
ใช่
จะมีอะไรบ้าง
ตัวด้านหลังก็จะมีนะครับ ในชุดนี้ประกอบไปด้วยนะครับ มี figure ของเอลี่นะครับ มีตัวเหมือนเป็นพวงกุญแจนะครับ แล้วก็ เป็นสติกเกอร์นะครับกำไลข้อมือของเอลี่นะครับ จะมีตัว เป็นเหมือน art book นะครับ2อันแล้วก็เป็น steel box ของเกมนะครับ
อืม เจ๋ง
ตัวด้านบน
ข้างนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็เหมือนกัน
ใช่ด้านบนก็เหมือนกันครับเป็นแบบนี้
ด้านล่างไม่มีเนาะ
ใช่สำหรับใครที่ น่าจะดูกันหมดแล้วล่ะครับแต่ว่าผมก็จะบอกว่าเกมนี้ รองรับภาษาไทยนะครับก็คือมีซับไตเติลภาษาไทยในเกมเลย อุ้ย นะครับ
กล่องหน้ามันก็
นี่ครับเปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ กล้องขึ้นมาหน่อยครับขึ้นมาดูข้างบน นี่ครับเปิดมาเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้
แล้วไงต่อวะ เอาออกยังไงวะ
ต้องดึงขึ้นมา
คือ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าเนี่ยเป็น
ดึงขึ้นมา
Collector Edition ชิ้นแรกของผมนะครับผมไม่เคยซื้อ
จับให้จับให้
Collector มาก่อนเลยเพราะว่าราคามันสูงนะครับ ตัวราคา original ของ Collector เนี่ยอยู่ที่ 7,000 กว่าบาท ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่า มันไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นจริงๆนะครับผมไม่ค่อยเห็นนะช่วงโปรโมชั่น
อ๋อแบ่งเป็นสอง อืม
เดี๋ยวเอาขึ้นมา บอกก่อน โอเคเมื่อกี้มันน่าจะอยู่แบบนี้เดี๋ยวนะครับ
อ่ะใส่เข้าไป
มันน่าจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่โอ้โห อันนี้คือกล่องไส้ในอีกทีหนึ่งนะครับ ดูครับด้านข้างไม่มีอะไรครับมีด้านหน้าด้านหลังแค่นี้นะครับ
เออมุด
มันเป็น Collector Edition ที่คุ้มมากๆนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะไปซื้อช่วงปกติมัน 7,000 กว่าบาทนะครับคือ Collector ของ
อืม
The Last of Us เนี่ยเขาปล่อยออกมาทั้งหมด2ชิ้น2ชุดนะครับชุดนี้จะเป็นชุดเริ่มต้นของ Collector จะอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่อยู่ที่ราคา 12,000 กว่าบาทนะครับอันนั้นจะมีกระเป๋าของเอลี่เพิ่มเข้ามาด้วย นะครับอันนี้เป็นตัวเริ่มต้น ราคาแค่ 3,990 บาทคุณผู้ชมมันคุ้มมากๆเดี๋ยวเราจะดูว่ามันคุ้มยังไงนะครับ อันนี้คือด้านบนนะครับ โอเคนี่ครับด้านบนนี่ครับเปิดมาเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว Art Book นะครับ นี่ครับ Art Book เปิดให้ดูแบบไม่ห่วงเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงไว้ให้ในเพจแล้วกันนะครับ ทุกหน้าเลย อันนี้ผ่านๆอันนี้ก็จะเป็น อะไรวะ
เป็นเหมือนกับ StatTrak หรือเปล่า
นี่ครับ รู้สึกว่าจะไม่มีซาวด์แท็กนะ ผมจำไม่ผิด เหมือนเป็นจดหมายจาก ผู้พัฒนานะครับ มี โอ้เป็นเซรามิกด้วยนะตรงนี้ เป็นเหมือนเป็นโปสการ์ดเป็นภาพนะครับ แล้วก็มีจดหมายจากผู้พัฒนานะครับ งดงามนะครับ ผมเห็นข่าวประมาณว่า Naughty Dog เขาจะไม่ทำเกม 2 แฟรนไชส์ชื่อดังเขาต่อแล้วครับ อย่างเช่น The Last กับ อุ้ยนี่กล่องเหล็กครับ ชม อุ้ย
เป็น Uncharted นะอีกเกมหนึ่ง
ใช่ นี่ครับคุณผู้ชม ใครจะกล้าวางบนพื้นวะเนี่ย <laughs> ใครมันจะไปกล้าวางบนพื้นวะเนี่ย โอ้โห ใส่ซองแบบนี้ตลอดนะครับ ผมบอกเลย ผมจะไม่มีวันให้มันได้สัมผัสกับพื้นอันโสโครกที่บ้านผมเด็ดขาด โอเค ชั้นบนเสร็จนะครับ แล้วมันไปชั้นต่อไปยังไงวะ นี่ โอเค นี่ครับ ชั้นต่อไปนะครับ ต้องประณีตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น้ในส่วนของ
โอ
น่าจะเป็นเข็มกลัดนะครับ
ใช่เข็มกลัด
เข็มกลัดสติกเกอร์นะครับ แล้วก็
แล้วก็เหมือนจะเป็นกำไลข้อมือ
อันนี้จะเป็นกำไลข้อมือของเอลลี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู อันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะ แบบไม่ห่วงนะ
ทำไมมีกันชื้นด้วยวะเนี่ย
ไหน
นั่นไง
อ๋อ นี่ครับ กำไลข้อมือนะครับ ของเอลลี่ แกะไงวะ เดี๋ยวนะครับ คุณผู้ชมใจเย็นนะครับ มันล็อกอยู่แบบนี้เหรอ โอเค ผมอาจจะไม่ค่อยได้ประณีตขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่มีความคิดที่จะเอาไปปล่อยต่ออยู่แล้วนะครับ ก็คือใช้เองนั่นแหละครับ กำไลข้อมือของเอลลี่นะครับ เป็นไงครับ ผมยังไม่เห็นนะว่าในเกมมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่น แต่ว่า เท่าที่ดูก็น่าจะ ถอดแบบมาจากในเกมเป๊ะๆเลยนะครับ
ที่มันเป็นกันมีกันชื้นเพราะว่ามันเป็นไอ้นั่นเนาะ
เกี่ยวกับสีด้วยหรือเปล่า
หนัง
เป็นสีเป็นหนังหรือมันแค่ลานะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ใส่แล้วนะ เพราะว่าใส่ยาก แล้วก็จะใส่ซองแบบปกติ โอเค พวกเข็มกลัดอะไรก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ เราจะไปที่ชั้นต่อไปกันเลยนะครับ
อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ
โอเค
ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวด้านหน้าก็จะเป็นธีมของป่าในเกมนะครับ เป็นป่ามืดๆทึบๆนะครับ สวยงามมากครับ แล้วก็ ที่เหลือไม่มีอะไรนะครับ ด้านอื่นไม่มีอะไรเลย นะครับ
ก็เป็นลวดลายนะครับของป่า
ใช่
คือมันเป็นลวดลายของป่าหมดเลยนะทั้งกล่องเนี่ย
ใช่แล้ว
แต่ว่าด้านหน้าจะสว่างหน่อยส่วนด้านข้างและด้านหลังมันจะมืดๆไปเลย
ด้านหน้าก็จะมีโลโก้เกมนะครับ แค่นี้ นี่
ครับก็เปิดแล้วนะฮะ
ตอนนี้จะเป็น figure นะครับ figure ของเอลลี่นั่นเอง
อ๋อเป็นกล่องเฉพาะเลยนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เขาล็อกมาแหละ
โอ
อุ้ยอุ้ย
้ ย สุดยอด
ไม่เคยมี figure แพงแบบนี้
โอ้ย
เฮ้ยค่อยขึ้นนะ
อันนี้ครับ เป็นเหตุผลที่ราคามันดีดขึ้นไปถึง 7,000 กว่าบาทไทยนะครับ คุณผู้ชม
แต่ตอนนี้ลดนะฮะ
สุดยอดครับ มีนี่ด้วยนะครับกันรอยตรงนี้นะครับ ดูขึ้นมาตรงกระเป๋านะตรงนี้ครับมันเป็น ยางกันเฉยๆนะครับจริงๆต้องเอาออกนะครับ
นั่นเขา ธนูอ่ะมันเป็นแบบ texture แยกเลย
ใช่
มันไม่ได้เกาะติดกันอ่ะเขาก็เลยแบบกันมันหลุด
กันมันหลุดนะครับ
อย่าจับเลย
ตัวมีดไม่ได้หลุดใช่ไหมครับ ดูครับดู detail นะครับ
นะ
รายละเอียดเป็นไงบ้างครับ ดูรอยสักของเอลลี่เลยครับรอยสักตรงแขน texture ของเสื้อยีนนะครับดูรู้เลยนะครับว่าเป็นเสื้อยีนนะครับ texture ละเอียดมากๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสานะครับเสาแล้วก็มีโครงเหล็กยื่นออกมานะครับด้านหลังก็จะเป็นพวกหญ้ามอสนะครับ สวยป่ะ ดูหน้าเอลลี่ครับหน้าเอลลี่เป็นหน้าที่แบบเศร้ามากๆนะครับเพราะว่า เหมือนที่เราเห็นใน trailer นะครับคือเหมือนโจตายนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รองเท้า Converse ไปเนี่ย ไม่มียี่ห้อนะครับแต่ Converse ชัดๆเลยลายแบบนี้ อุ้ยโอเคเดี๋ยวเราจะมา สรุปนะครับว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเอาของมาวางเรียงนะครับ ตัด เอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่อยู่ในกล่อง นะครับก็จะประกอบไปด้วยทุกอย่างที่ผมเคย ให้ดูไปแล้วนะครับ นี่ครับ ไอเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นเข็มกลัดใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะ มันเป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็ก ไปติดตู้เย็นนะครับ <laughs> มีประเทศไทยประเทศเดียวนะครับที่เอาของพวกนี้ไปติดที่ตู้เย็นนะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะมี collector เป็นของตัวเองสักครั้งในชีวิตนะครับเหมือนผมเนี่ย ผมไม่เคยมีนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกของผมแล้วผมก็รู้สึกประทับใจมากๆนะครับกับทุกอย่างที่มัน present ผม ทุกขั้นตอนในการเปิดกล่องมันน่าตื่นเต้นทุกช็อตเลยนะครับ ตั้งแต่ฝาลงมานะครับจนถึงตัวของเอลลี่ที่เป็นตัวเหมือนตัวเอกชูโรงนะครับอยู่ล่างสุดเลย นะครับอลังการมากๆ ตัวกีตาร์นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันเป็นไม้แท้หรือเปล่า มันเหมือนจะเป็นไม้นะครับ เพราะว่ามันมีหมุนหมดปักไม้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ นะครับ แต่ผมไม่ชัวร์นะครับ ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ แต่ด้วยราคานะครับ ราคาต้นมันอยู่ที่ 7,000 กว่าบาท ผมว่าการที่จะทำให้มันเป็นไม้แท้มันไม่ได้เกินงบนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะได้เป็นของตัวเองสักครั้งในชีวิตจริงๆนะครับ ตอนนี้ ทางร้าน Classic Game Shop นะครับ ก็ลดราคาอยู่นะครับ ตอนแรกเขาเขียนไว้ว่า 9-15 นะครับ แต่ว่าผมซื้อมาก็วันที่ 20 กว่าๆแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะจนกว่าของจะหมดหรือไม่ก็จนถึงสิ้นเดือนนะครับ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ มันคุ้มมากๆครับ มันมีคุณค่าทางจิตใจมากๆนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ สุดยอดจริง แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดู ดูแล้วก็ได้ หรือว่าอยากจะดู reaction ของตัวผมเองนะครับ ก็มาติดตามมาได้ที่ Channel Rune Codex นะครับ ก็จะมีการเล่นเกมนี้นะครับ มี reaction ผมเล่นมาตั้งแต่ภาคแรกนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะอินแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ ลาด้วยอะไรดี ลาด้วยเอลี่แล้วกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ลาไปก่อน บ๊ายบาย